สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปูกับหลานน้อยนะครับผมมาพ้อกันตอนเที่ยงครับมื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงนำกันครับมื้อเช้าบ่ได้ถ่ายนะครับไปกินข้าวโจ๊กนะครับ กินโจ๊กบ่ขยูท้องมื้อนี้ก็เลยจัดนี้เลยครับ ก้อยนะครับผมอันนี้บอกร้อยเลือดเลยนะครับ ร้อยเลือดราคา80 บาทครับแล้วก็ ชุดของก้อยมันจะมีผักนำนะครับ มีผัก อันนี้เป็นผัก ข้าวเหนียว20 บาทนะครับมื้อนี้บ่เฮ็ดกับข้าวบ่เฮ็ดเอง เอาแบบง่ายๆครับเอาแบบ สบายๆครับมื้อนี้ คิดอยากก้อยเจ้านี่บ่ได้ ซื้อมากินโดนละ80 บาทครับ สั่ง ใส่เลือดเด้อว่าซั่น ข้าวเหนียว มาครับจวดนำกันเลย80 บาท <laughs> สบายสไตล์ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คือเก่าครับผม ก้อยเจ้านี่จะบ่ผิดหวังนะครับ ไปขายดี ยามมื้อเที่ยงขายดีดี ไปนั่งราวตั้งโดนนะครับ มี ขาย นี่ล่ะลาบก้อย ผัวขายลาบก้อย เมียขายก๋วยเตี๋ยว ขายสองอย่าง เพิ่นน่ะมีใบยี่หร่านำครับเนี่ย ใบผักกินกับลาบก็มียี่หร่าคือกัน ใบยี่หร่า หอม หอมเป็น เฉพาะตัวของเขานะครับยี่หร่า ยี่หร่าสะระแหน่ แล้วมีผักกะเดา พริก มะแตง กะหล่ำ เจ้านี่จะตับจะลวกนะครับ มื้อนี้ตับเพิ่นจะมีกลิ่นนะ ตับมีกลิ่น เหมือนกับตับหมู มื้อนี้บ่ปานใดครับ บ่ได้ไปเก็บผักเจ้าของ มีปัญหานำมุมกล้องครับพี่น้อง เอาขากล้องมาตั้งเทิงโต๊ะมาให้นิดอ่อน ระบาดนี้อันนี้ระวังเนี่ย ระวังนี่กับ <coughs> หัวนะครับ เอาลงหลายหัวผัดขาด เอาขึ้นหลายบ่เห็นกับข้าว บ่ได้ซื้อแนวฆ่าเชื้อมาครับ ธรรมดาเรากินเนื้อเนี่ยเราเอาซื้อแนวฆ่าเชื้อ มื้อนี้บ่คือไปซื้อซุเทื่อนะครับ เราลืมใส่ข้าวคั่วบ่มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ คงจะ <coughs> งดไปโดนนะครับคงจะซื้อมาเฮ็ดเอา ดู รสชาติของเจ้าของบ่ได้เนาะ100นี่เฮ็ดกินเหลือสองเทื่อนะครับกินเหลือเลยเฮ็ดจนเหลือ ได้กินสองเทื่อ ตับเพิ่นจะต้มซะก่อนนะครับ เป็นตับต้มเป็นตับลวกสุกต้มสุก แล้วมากินแล้วมันเป็นกลิ่นนะครับมื้อนี้ คือว่าบ่โอเคครับ พอละ ก็บ่คักปานใดนะครับมื้อนี้ ก็มีลาบเจ้าหนึ่งที่แซ่บนะครับขายยามมื้อแลงอยู่ที่ ตลาดบ้านห้วยนะครับเอิ้นว่าลาบบ้านห้วยนะครับ ลาบบ้านห้วย ได้หน่อยแต่ว่าแซ่บนะครับขายยามมื้อแลงไปนั่งกินอยู่หั่นเลย สุดยอดตับบ่มีกลิ่นแบบนี้นะครับแล้วก็ร้านนึงเป็นร้านอุ้มลาบก้อยที่บ้านหนองบอ ร้านนั้นฝีมือบ่ตกนะครับกินยามใดประทับใจ บ่มีผิดหวัง แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าให้ผม วิจารณ์ก็คือ รักษาคุณภาพไม่ได้นะครับรักษาคุณภาพบ่คือเก่านะครับรักษาคุณภาพไว้ไม่ดี ขนาดผมเคยไปซื้อมาหลายเทื่อแล้วล่ะแต่ว่ารอบนี้ฝีมือตกนะครับผมตกหลาย <sighs> ก็คงจะห่างไปแหละ <laughs> ลองชิมร้านที่เปิดใหม่ๆเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ทำการทำงานนะครับลุยงานนะครับกว่าสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าว กุลีกุจอเขียวเฮ็ดงานเนาะก็เลย เอาเวลาในส่วนที่เราจะเฮ็ดกับข้าวกับปลา แค่30หรือ30นาทีหรือชั่วโมงนึงจังซี่เราก็ เฮ็ดงานได้หลายเนาะครับ ก็เลยว่าซื้อกินดีกว่าเนาะอยู่ผู้เดียวง่ายๆปากเดียวท้องเดียวนะครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ